เอาละผมสวัสดีเพื่อนที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันกับผมแม็กอีกแล้วนะครับใส่แว่นแบบนี้ใส่หมวกแบบนี้อ้วนๆท้วมๆแบบนี้คงจะเป็นใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ผมแม็กนะครับวันนี้เราจะมา unbox smartphone รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Oppo ประเทศไทยกันนะครับซึ่งแน่นอนก็เพิ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปสดๆหมาดๆแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นมือถือที่มาพร้อมกับสเปคจัดเต็มจริงๆแล้วก็มาพร้อมกับราคาที่ถูกมากๆเหมาะกับสถานการณ์ในประเทศไทยหรือว่าสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้แน่นอนครับผมอยู่ทางด้านซ้ายมือผมณตอนนี้นะครับเราอยู่กับ oppo reno สี่ นะครับ smartphone อีกหนึ่งรุ่นจากแบรนด์ Oppo ในตระกูล Reno Series ซึ่งครั้งนี้เขาบอกว่ามาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มมากกว่าเดิมแล้วก็ได้ยัดเทคโนโลยีที่เยอะกว่าในรุ่นก่อนๆมานะครับรุ่นนี้เนี่ยเปิดราคามาดีมากๆนะฮะราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นซึ่งสเปคที่เขาให้มาก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับกล้องหลังสี่ตัวแบบ Quad Camera แล้วก็ยังมาพร้อมกับโหมดการถ่ายภาพที่ต้องบอกเลยว่าถ้าทุกคนได้ลองใช้จะต้องหลงรักอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox เจ้า oppo reno สี่ รุ่นนี้กันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทของ Oppo เนี่ยหน้าตาดูดีขนาดไหนแล้วก็มาพร้อมกับฟีเจอร์จัดเต็มมากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันโอเคครับผมสำหรับหน้าตาแพ็กเกจกล่องของ oppo reno สี่ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยฮะทุกคนเฮ้ยทุกคนครับมันสวยนะบอกเลยว่าสวยมากๆแล้วก็มันจะมีการเล่น texture นี่ครับอยู่บริเวณตรงกล่องตรงนี้นี่ครับบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆด้านหน้าตรงนี้มีคำว่า Oppo ตรงนี้เขียนว่า แปด กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แน่นอนคือ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองครับตรงนี้เขียนว่า Reno สี่ นั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยมากส่วนข้างๆก็จะมีเขียนว่า Oppo Reno สี่ แบบนี้นะครับดีไซน์กล่องตอนที่ทุกคนไปซื้อด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเปิดออกมาครับผมลักษณะกล่องก็จะเป็นการสไลด์แบบนี้นะครับแน่นอนด้านในเราจะเห็นคำว่า Oppo แล้วก็จะมีกล่องสีขาวแบบนี้นะครับข้างๆก็จะมีคำว่า Oppo เหมือนกันเนาะแล้วก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับดีไซน์กล่องด้านในอีกกล่องหนึ่งก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันนะครับพอเราเปิดออกมาเราก็จะเห็นเป็นกล่องเล็กๆอีกหนึ่งกล่องซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นพวกเคสแล้วก็เป็นสมุดคู่มือเหมือนกับ Oppo รุ่นก่อนอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเคสแถมเป็นยังไงนะฮะหน้าตาเคสจะเป็นเคสใสนะฮะเป็นเคสใสนุ่มนิ่มแบบนี้งานก็ถือว่าใช้ได้นะครับจะเป็นเคสแบบบางๆนะฮะทุกคนรับรองว่าไม่กัดตัวเครื่องแน่นอนครับตรงพอร์ตต่างๆก็ไม่ได้ปิดมานะฮะทุกคนดีไซน์เคสก็จะประมาณนี้เป็นเคสใสตรงนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับเหมือนกับเคสรุ่นที่แถมทั่วไปของ Oppo นั่นเองด้านในก็จะมีสมุดคู่มือมาให้ทั้งหมดสองอันนะครับแล้วก็จะมีเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับเป็นรูปตัว O ตามแบบฉบับของ Oppo นั่นเองนะครับที่เขาแถมมาให้ก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปด้านในครับผมเราก็จะเห็นตัว Oppo นะครับหรือว่าตัวเครื่องของ oppo reno สี่ หน้าตาอาจจะดูแบบยับยุยี่นิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มา แล้วก็แพ็กเกจที่เขาห่อหุ้มมาเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ Color Portrait ของ Oppo นะครับ การถ่ายวิดีโอแบบ เก้าร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับแบบ Slow Motion มี Smart Air Control นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Smart Spying นะครับ อันนี้จะคือการที่แบบเราเนี่ยเวลาที่คนมาดูข้อความที่เด้งขึ้นมา ก็จะทำการปิดข้อความนั่นเอง ส่วน Smart Air Control เนี่ยอันนี้ก็คือการควบคุมด้วยมือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นั่นเอง และสีที่ผมได้มาอันนี้นะครับจะเป็นสี Galactic Blue นะครับ จริงๆจะมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สี จริงๆจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำนะครับ หรือว่าสี Space Black นั่นเองนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็พอเราเปิดมาด้านในเนี่ยนะฮะทุกคนก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟ อันนี้เขาแถมมาให้เป็นแบบชาร์จไว สามสิบ วัตต์แบบ VOOC สี่จุดศูนย์ นะครับ ด้านในจะมีสีเขียวๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับ สายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งเส้นนะครับ เป็นปลั๊กสีขาวๆแบบนี้เลย แล้วก็ด้านในอีกก็จะมีเป็นหูฟังนะครับ รุ่นนี้ยังคงมีหูฟังแบบ สามจุดห้า อยู่ หูฟังแถมให้แบบ earbud นั่นเองนะครับ มี texture เขียวๆบริเวณนี้นะ โดยรวมก็ถือว่าแถมมาให้ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็แน่นอนตามแบบฉบับของ Oppo เขาจะติดฟิล์มมาให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า ฟีบเอ้ย ตอนนี้สีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่ถูกใจสาวๆแน่นอน แล้วก็ตอนที่ผมไปงานเปิดตัวเนี่ยผมว้าวมากๆสำหรับสีนี้สำหรับ oppo reno สี่ นะครับ สี Galactic Blue นะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะทุกคน เป็นไงสวยปะนี่ ต้องบอกเลยว่าสวยแบบสวยจัดๆมีการสะท้อนแสงออกสีฟ้าๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นพื้นผิวที่เป็นแบบด้าน มีสีฟ้าตัดสีน้ำเงินออกสีเขียวๆนิดหน่อยนะครับ บอกเลยว่าสวยแล้วก็ดูแบบพรีเมียมมากๆสำหรับสีนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งของกล้องหลังทั้งหมด สี่ เลนส์นั่นเองนะครับ ยื่นออกมาจากตัวเครื่องนิดเดียวนะฮะ ยื่นออกมาจากตัวเครื่องนิดเดียวจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้สังเกตดู คือตัวเครื่องเนี่ยบางมากๆนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นมือถือที่แบตเยอะ แต่ว่ามีน้ำหนักตัวเครื่องที่เบามากนะครับ เบาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่เคสกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะทุกคนนี้ ใส่เคสก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยนะ สวยแบบสวยมากนะครับ ใครที่แบบชอบสีแนวออกฟ้าๆเทาๆเงินๆแบบนี้เนี่ยถูกใจคุณแน่นอนนะฮะ สวยมากทุกคนดูฮะ มสีเนี่ยจัดจ้าน จัดจ้านจริงๆนะฮะสำหรับรายละเอียดตัวเครื่องต่างๆนะครับเรามาเริ่มดูตั้งแต่ทางด้านขวาของตัวเครื่องเลยดีกว่านะครับด้านขวาตัวเครื่องจะมีตำแหน่งของปุ่ม power นะครับตรงปุ่ม power เนี่ยจะมีการเล่น texture เล็กๆตรงนี้สีเขียวๆแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายจะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็มีในส่วนของสล็อตใส่ซิมมาให้นะครับรุ่นนี้จะเป็นการใช้งานแบบสองซิมเพิ่มเมมได้หรือว่า Triple Slot นั่นเองนะครับส่วนด้านบนนะครับจะมีตำแหน่งของไมโครโฟนมาให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีตำแหน่งของรูหูฟัง สามจุดห้า นะครับแล้วก็มีตำแหน่งของไมโครโฟนมีพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพงหลักแล้วก็รุ่นนี้ต้องแจ้งทุกคนก่อนเลยนะครับว่าจะมาพร้อมกับลำโพงตัวเดียวนะครับแต่ว่าระบบเสียงที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ Dolby Atmos โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องไปพร้อมๆกันแต่ว่าตอนที่เราเปิดเครื่องเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องกล้องของรุ่นนี้กันดีกว่านะครับสำหรับ oppo reno สี่ รุ่นนี้นะครับในส่วนของเรื่องกล้องเนี่ยนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมดสี่เลนส์นะครับมีเลนส์หลักความละเอียดสี่สิบแปดล้านมาให้มีเลนส์ Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่แปดล้านนะครับมีเลนส์ macro ความละเอียดสองล้านแล้วก็มีเลนส์ mono ความละเอียดสองล้านมาให้นะครับในส่วนของกล้องหน้าก็จะมาพร้อมกับกล้องหน้าตัวเดียวนะครับความละเอียดอยู่ที่สามสิบสองล้านซึ่งอีกตัวหนึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยว่าเป็นอะไรนะครับอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เนี่ยครับที่เอาไว้ใช้ในส่วนของการใช้งานในส่วนของการปัดแบบนี้นะครับเดี๋ยวไงจะลองทำให้ดูนะครับดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสดาวน์โหลดโน่นนี่นั่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอต่อดีกว่าสำหรับ oppo reno สี่ รุ่นนี้เนี่ยนะครับในส่วนของหน้าจอเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วหน้าจอเป็น AMOLED นะครับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus สีสันหน้าจอถือว่าทำออกมาได้โอเคมากนะฮะสีจอคือแบบสวยแล้วก็ดูดีมากๆ feeling การ touch ถือว่าทำออกมาได้แบบตรงตัวแล้วก็อยากให้ทุกคนได้สังเกตขอบจอนะครับทั้งสี่ฝั่งเนี่ยออกแบบมาได้แบบสมมาตรมากๆนะครับขอบจอบางมากๆดีไซน์โดยรวมเนี่ยผมว่าผมชอบมากๆสำหรับมือถือรุ่นนี้แล้วก็ที่สำคัญครับตัวเครื่องบางน้ำหนักเบาถูกใจคนที่ชอบตัวเครื่องบางๆน้ำหนักเบาแน่นอนสำหรับมือถือรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคะแนน AnTuTu กันบ้างแน่นอนครับผมสำหรับ oppo reno สี่ รุ่นนี้เนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึงสเปคจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับแน่นอนว่าชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนะครับมีแรมมาให้สูงถึงแปดกิกะไบต์แล้วก็รอมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์เราสามารถเพิ่ม Memory Card ได้สำหรับแบตเตอรี่นะครับมีมาให้ สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์แล้วก็รุ่นนี้รองรับชาร์จไว สามสิบ วัตต์ VOOC สี่จุดศูนย์ ด้วยเดี๋ยวเรามาเปิดดูคะแนน AnTuTu ไปพร้อมๆกันสำหรับคะแนน AnTuTu รุ่นนี้นะครับผมสามารถทำคะแนนได้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามร้อยสามสิบสอง คะแนนซึ่งถือว่าเยอะมากๆแล้วก็ในส่วนของคะแนน จี พี ยู นะครับสามารถทำได้สูงถึง เจ็ดหมื่ มื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ คะแนนนะครับแน่นอนว่าคะแนนระดับนี้คุณเล่นเกมลื่นไหลแน่นอนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนสงสัยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมก็คือในส่วนของ Level Security นะครับรุ่นนี้จะเป็น แอล หนึ่ง นะฮะแน่นอนว่าคุณสามารถที่จะดู Netflix ความละเอียด เอช ดี ได้นะครับไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณซื้อไปคุณจะดู Netflix ความละเอียดสูงสุดไม่ได้สำหรับมือถือรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูซอฟต์แวร์คร่าวๆของมือถือรุ่นนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าซอฟต์แวร์ที่เขาใส่มาเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับสำหรับฟีเจอร์ต่างๆที่ผมต้องบอกทุกคนว่าผมชอบมากๆในส่วนของท่าทางและการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับที่เขามีมาให้นะครับก็คือเรื่องของฟังก์ชันการทำงานโดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอเนี่ยนะฮะถ้าแบบเป็นภาษาไทยนะฮะก็จะมีให้เราได้ใช้งานกันนะครับก็จะมีให้เราแบบสามารถที่จะใช้งานแบบยกมือแล้วก็ปัดอะไรเงี้ยอันนี้ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วผมจะมาลองใช้ทุกคนได้ดูนะว่ามันใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะครับอ่าเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหม นะครับอันนี้น่าจะเรียกว่า Smart Air Control นะครับนี่ฮะทุกคนครับเป็นไงคือแบบเด็ดมากๆนะฮะต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้จริงนะเดี๋ยวผมลองปัดมันปัดลงได้อย่างเดียวแล้วมันปัดปัดนี้ได้ไหมอ่ะนะฮะ นี่เลยนะครับผมคือแบบบางทีเรามือเปียกแล้วเราแบบไม่อยากจับมือถืออย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์นี้นะครับในการใช้งานได้นะครับเลื่อนฟงเลื่อนฟีดหรือว่ามีคนโทรเข้ามาก็สามารถที่จะใช้รับสายได้ ซึ่งถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูโหมดกล้องของมือถือรุ่นนี้กันบ้างนะครับแน่นอนตอนที่เขาเปิดตัวนะครับเขาจะชูจุดเด่นในเรื่องของกล้องนะครับแล้วก็ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ เอ ไอ Color Portrait มาให้แล้วก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด สี่ เลนส์แบบ Quad Camera เนาะผมจะมาเจาะในส่วนของการถ่ายภาพบุคคลให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับถ้าทุกคนไปซื้อแล้วทุกคนอยากใช้งานเนี่ยนะครับเข้าที่โหมดการถ่ายภาพบุคคลแล้วก็จะมีให้เราได้ใช้งานด้วยกันทั้งหมด สอง ฟังก์ชันด้วยกันนะครับจะมีฟังก์ชันในการดึงสีนะครับหรือว่าการคงสภาพสีของรูปแบบการถ่ายบุคคลนะครับอันนี้ก็คือให้ตัวเราเนี่ยมีสีสันต่างๆแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นภาพแบบขาวดำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมมองว่ามันเจ๋งมากๆก็คือการถ่ายภาพบุคคลแบบ Night Flash เนี่ยนะฮะคือมันแบบสามารถที่จะเบลอฉากหลังให้เหมือนกับพวกเลนส์ที่เป็นเลนส์ fix อะทุกคนนะฮะถ้าเราเอาไปโดนพวกฉากหลังที่แบบมันมีไฟเยอะๆเนี่ยมันจะฟุ้งๆสวยๆฮะอันเนี้ยถือว่าโอเคมากๆนะครับนะฮะใครที่ใช้งานก็สามารถมาเปิดใช้งานได้เลยนะครับในส่วนของโหมดกล้องต่างๆรุ่นนี้ก็ถือว่าใส่มาให้ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพด้วยโหมด Pro ที่เราสามารถมาปรับพวก speed shutter อะไรแบบนี้ได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของการถ่ายสติ๊กเกอร์ เอ ไอ นะครับ Time Lapse Video Panorama Google Lens นะครับ Slow Motion นะครับในส่วนของ Slow Motion เนี่ยรุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอ Slow Motion ได้แบบ ก้าร้อยหกสิบ เฟรมด้วยนะครับถือว่าเจ๋งมากๆ แล้วก็ในส่วนการถ่ายภาพก็ซูมได้นะครับซูมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็กซ์ นะครับแล้วก็สามารถถ่ายภาพแบบมุมกว้างได้นะคะมีโหมดกลางคืนหรือว่า Night Mode มาให้ แล้วก็จะมีการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับที่เราสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค แบบ สามสิบ เอฟ พี เอส เอ้ยน่าเสียดายนิดนึงนะฮะแล้วก็ในส่วนการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถปรับเป็นมุมกว้างก็ได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการสั่นนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างครบครัน แล้วก็จะมีในส่วนของโหมด Beauty มาให้ด้วยนะฮะที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถเปิด เอ ไอ Beauty ได้ด้วย ซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับผมหลักๆก็จะมีโหมดคนที่เราก็ยังคงใช้พวกเอฟเฟกต์ต่างๆได้เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญครับในส่วนของการถ่ายแบบภาพแบบโทนสีที่เราให้เน้นให้เราแบบมีสีสันที่จัดจ้านและด้านหลังสีดำเนี่ยก็ยังสามารถที่จะถ่ายได้ด้วยสำหรับกล้องหน้านะครับแล้วก็ส่วนการถ่ายภาพต่างๆ ก็สามารถถ่ายแล้วก็เปิด เอ ไอ Beauty ได้นะครับ ปรับพวกความเนิมความเนียนในแบบฉบับของ Oppo ได้เลย มีการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าที่เราสามารถเปิด เอ ไอ Beauty ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าเนี่ยนะครับ เราจะสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถ้าเราเปิด เอ ไอ แล้วก็ถ้าเราไม่เปิด เอ ไอ เราก็จะสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะอ่ะเห็นไหมพอเราเปิด เอ ไอ ความละเอียดก็จะ drop ลงมา แล้วก็จะมีการเซลฟี่แบบกลางคืนนั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแกะกล่อง Unbox Oppo Reno สี่ คร่าวๆนะฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับการแกะกล่อง Unbox คร่าวๆสำหรับ smartphone ในตระกูล Reno Series ของแบรนด์ Oppo นะครับกับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Reno สี่ นะครับเป็นไงบ้างครับถูกใจมากหรือเปล่าสำหรับ smartphone รุ่นล่าสุดของ Oppo รุ่นนี้นะครับโดยรวมนะครับผมถือว่าเป็นมือถือที่สเปคโหดมากกับราคาที่เขาเปิดมานี่ฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู ที่จัดหนักจัดเต็มนะครับเหมาะมากๆสำหรับสายเกมเดี๋ยวไงเรื่องของการเล่นเกมจะทำ part แยกไว้ให้ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเรื่องกล้องที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับในรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุถึง สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์แล้วก็ยังมาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องที่สวยงาม แล้วก็เบาบางอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับยังไงก็อย่าลืมไป pre-order กันนะครับก็สามารถ pre-order กันได้แล้วยังไงก็ฝากด้วยกันนะครับสำหรับ Oppo Reno สี่ รุ่นนี้นะครับหวังเป็นยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่สนใจเจ้ามือถือรุ่นนี้อยู่นะครับก็ลองไปหา pre-order กันนะครับยังไงนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันอีกทีหนึ่งกับคลิปรีวิวเต็มๆของมือถือรุ่นนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายครับ